สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๊บแจงมีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้พระบารมี 2 นะคะ ซึ่งตู้พระของเราที่เราผลิตขึ้นมาก็เพื่อเพิ่มความทันสมัย เพิ่มความโมเดิร์นให้กับบ้านของเรานะคะ ซึ่งให้มีความแตกต่างจากอดีตนะคะ ซึ่งเป็นแบบรุ่นเก่าเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกแบบว่าไม่ทันสมัยนะคะ เราก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ 115 เซนความลึกรวมเนี่ยอยู่ที่ 60 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 120 เซนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุเมลามีนทั้งโครงเลยนะคะ แล้วก็เราตกแต่งด้วยคิ้วอลูสีทองนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีต้นโพทองด้วยนะคะ นี่ตรงลิ้นชักสองข้างนะคะ ด้านล่างก็ประดับด้วยคิ้วอลูสีทองเหมือนกัน แล้วก็มือจับเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ วัสดุของเราเนี่ยเมลามีนเนี่ยก็คือป้องกันรอยขีดข่วน ป้องกันความชื้นนะคะ ตัวนี้แล้วก็ความพิเศษเนี่ยนี่เลยนะคะ ตรงลิ้นชักด้านล่างตรงนี้นะคะ เราสามารถวางของไหว้ในวันพระหรือว่าวันพระใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็สามารถวางได้ นอกจากนี้เนี่ยตรงลิ้นชักด้านข้างนะคะ นี่เลยลิ้นชักด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเลยนะคะ เราสามารถวางเป็นเก็บของธูปเทียนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงรางสไลด์เนี่ยเราเพิ่มความแข็งแรงด้วยนี่เลยนะคะ เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกก็สั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ วันนี้จุ๊บแจงลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ